หลุดแล้วเปิดตัวแฟนคนใหม่ คนเก่ากลางสื่อ ล่าสุด แอฟทักษอรถูกชมพู่อารยาเตือนสิ้นสุดทางเพื่อนเร็วๆนี้มาเต็มๆปี หกหก ลุ้น grand opening แอฟหลุดโป๊ะ เปิดตัวแฟนปีหน้า คนเดิมหรือเปล่า เอาหลุดเอาหลุดกลางรายการระวังสิ้นสุดทางเพื่อน เตรียมให้พร้อม มาเต็มๆปี หกหก ลุ้น grand opening เลย แอฟทักษอรหลุดโป๊ะ เปิดตัวแฟนปีหน้า คนเดิมหรือเปล่า หมอช้างเปิดดวงความรัก หมอช้างทศพรศรีตุลามาเปิดดวงปัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับ สิบสอง ราศี ราศีใดปังเรื่องการงานการเงินความรัก งานนี้แอฟทักษอรพิธีกรถึงกับเป็นท้อเลย เพราะดวงปีหน้าทั้งการงานการเงิน ราศีตุลไม่ติด ห้า อันดับเลย ขณะที่ชมพู่อารยายิ้มออก ราศีเมถุนติดอันดับการเงินปังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานนี้เลยให้แอฟไปลุ้นเปิดป้าย ราศีใดจะปังเรื่องความรักปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรากฏราศีตุลมาแรงอันดับหนึ่ง เรื่องความรักทำเอาสาวแอฟยิ้มหน้าบาน ถึงกับเดินไปไหว้ย่อหมอช้าง พร้อมทั้งหัวเราะเบิกบาน หมอช้างกล่าวว่าราศีตุลมาเบอร์หนึ่งเลยปีหน้าเรื่องความรักของเดิมพระราหูเข้า เรื่องความรักจะเป็นความรักแบบเงาๆ ไม่ชัดเจนไม่รู้ว่าใคร ทำเอาสาวชมพู่แอบเหล่มาที่แอฟ ทำหน้าสงสัยใครรู้ ต่างอายุต่างวัย ต่างชาติต่างศาสนา หมอช้างกล่าวอีกว่า แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงดาวแห่งแสงสว่างเข้ามา ชมพู่ต่างวัยแล้วหลบๆซ่อนๆด้วยได้ไหม ได้มาก โปรดระวังสิ้นสุดทางเพื่อน เตรียมให้พร้อม แอฟคิดว่าสว่างแล้วต้องแยกย้าย โดยราศีตุลเรื่องคู่เด่นที่สุด คนมีแล้วก็ไปเรื่องงานคู่ partner หุ้นส่วนสัญญา คนยังไม่มีนี่คือจังหวะแห่งการเริ่มต้น ด้านชมพู่ถามว่าถามเผื่อๆราศีตุลถ้าเขามีเขาเปิดได้ไหม หมอช้างตอบทันทีว่าเปิดได้ปีหน้านี้ grand opening เลย เปิดได้แต่ต้องเปิดปี หกหก นะ ด้านแอฟยิ้มยิ้มบอกว่าหมายถึงต้องเปิดใหม่ปีหน้า หรือเอาของเดิมเลย หมอช้างรีบจับพิรุธส่วนขึ้นมาทันควันว่าแสดงว่าของเดิมแล้วใช่ไหม เอาหลุดเอาหลุด ราศีตุลถ้าโสดอยู่มีโอกาสสละโสด